สวัสดีครับผมIZE USED CAR ครับผม วันนี้ ผมมาขอนำเสนอ ของเล่นวัยรุ่นไทยนิดนึงนะครับผม ที่ผมบอกว่าของเล่น เขาบอกว่ารถรุ่นนี้ควรมีประดับบ้านไว้นะครับสำหรับวัยรุ่นไทยนะครับผม กับ Civic Honda 3 ประตูหรือ EG นะครับผม ที่ผมบอกว่ามันเป็นของเล่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นของเล่นตั้งแต่ยุค 90 ยันปัจจุบันมันไม่เคยตกยุค และอนาคตมันก็จะอยู่ตลอดกาลนะครับ กับ Honda Civic 3 ประตู นานๆจะได้เห็นสภาพสวยๆสักคันนะครับผม คันนี้นะครับความพิเศษคือสีทำใหม่ทั้งคัน เป็นสีโทนเดียวกับ Spoon นะครับผม ที่ผมบอกว่าทำไมถึงไม่บอกว่ามันเป็นสี Spoon ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่คือมันใกล้เคียงมากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นะครับ จัดทรงลงล้อมาอย่างดีนะครับผม โช้คหน้าทำใหม่โช้คหลังทำใหม่อัดน้ำมันจัดทรงให้เรียบร้อยหมดเลยครับ แล้วใส่ล้อ Spin Hard CPR นะครับผมตรงรุ่นล้อที่ผมใส่มาเองนะครับผม นี่นะฮะสวยงามนะครับ มีทุกสิ่งที่3ดอควรจะมีนะครับผมอาจจะไม่ได้แลแบบเทพขนาดนั้น แต่มันมีมาก เท่า ที่จะหาได้แล้วนะครับผมคันนี้ ได้ความพิเศษนะครับผมภายในเป็นตัวนอกทั้งลำนะครับผม ย้ำว่าเป็นภายในตัวนอกทั้งลำของ rare item เอาไปเก็บติดบ้านไว้มีแต่กำไรนะครับ สมัยก่อนแสนต้นๆซื้อได้นะครับ สมัยนี้นะครับมันพุ่งไปไม่รู้กี่แสนแล้วครับ3ดอมีคันละเป็นล้านก็มีนะครับ ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่า3ดอมีคันละเป็นล้าน คันนี้นะครับ ความพิเศษคือภายในเป็นกระสอบม่วงนะครับผม เป็นตัวญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ทั้งแผงประตู นี่นะฮะ แผงประตูเบาะคู่หน้าแขนเดี่ยวที่เขาเรียกกันว่าแขนเดี่ยวนะครับ เป็นกระสอบม่วงนะครับ มีเท้าแขนยาว แต่มันไม่ใช่สีม่วง แต่อันนี้ก็แพงนะครับ อันนึงก็เกือบหมื่นนะครับ เพราะว่ามันหาม่วงไม่ได้นะครับ เบาะหลังม่วงนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาค่อยเข้ามาดูในห้องเครื่องอีกที ห้องตัวถังอีกทีนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายเป็นกระสอบม่วงนะครับ ผม ตรงรุ่นนะครับ เบาะหลังพับไปเนี่ยนะฮะ ที่เขาหากัน ตรงๆเนียนๆแล้วก็เนี่ยฮะ กล่องหลัง สวยงามนะครับ ของครบนะครับ เนี่ยของค่อนข้างครบนะครับ ผม body สวยนะครับนี่เห็นไหม ริ้วรอยสันเสริญตรงองค์ประกอบเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามหายากแล้วครับ body สามดอที่จะสวยๆอย่างนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็เอาไปทำรถซิ่งเละเทะหมดแล้วครับ และที่สำคัญนะครับ ยางขอบประตูต่างๆนะครับ นิ่ม สวย หายากนะครับนี่นะฮะระบบไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบนะครับ แผงประตูครบไมค์เป็นของตัวนอกด้วยนะครับ ไมค์ขาวที่เขาเล่นกันนะครับ ผม แอร์เป็นออโต้นะครับ วิทยุสีส้มนะครับ ผม กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับนี่นะฮะสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนเครื่องยนต์กันนะครับ ผม มี safety ครับผมต้องเหยียบเบรกสตาร์ท นี่นะครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับไม่ว้าวนะครับไม่ได้เป็นเครื่องซิ่งนะครับเป็นเครื่อง ZC หัวฉีดนะครับผม สำหรับสายซิ่งอาจจะไม่ชอบใจนะครับแต่สำหรับสาย rare สายเก็บสายสะสมสายขี่ชิวนะครับได้ครับผมหม้อน้ำเป็นบิลเลียนปีเนียมแล้วนะครับผม เครื่องเป็นเครื่อง ZC หัวฉีดแล้วนะครับผมนี่นะฮะห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านใสๆนะครับไม่ได้มีการเก็บโล่งแต่อย่างใดนะครับผม rare item นะครับ rare item ที่คือ body ภายในนะครับ หามาให้ค่อนข้างครบนะครับผมนี่นะฮะสำหรับวัยรุ่นสายสะสมต้องมีติดบ้านไว้นะครับราคามีเดียขึ้นนะครับนักลงทุนผมแนะนำนะครับ เป็นรถ 90 ที่เป็นอมตะนะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นราคาถูกๆนะครับที่ยังจับต้องกันได้นะครับเดี๋ยวให้ตากล้องไปทดลองขับกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้ขับง่ายๆนิ่มๆนะครับเดี๋ยวตากล้องนั่ง ได้เลยครับผม เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับไม่ต้องบอกนะครับว่า แคบหรือกว้างขวางครับนั่งได้ครับผม สูง100เกือบ180นะครับแล้วก็หนัก70กว่า เอ้ยหนัก80กว่านะครับไม่ใช่70กว่า ก็สบายครับกว้างขวางดีขับดีนะครับเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาช่วงล่างดี เซ็ตให้หมดแล้วผมยังเอาไว้ขี่เล่นอยู่เลยนะครับผม สำหรับ3ดอนะครับ ควรซื้อเก็บไว้นะครับควรมีทุกบ้านนักลงทุนควรลงทุนนะครับวัยรุ่น90นะครับ อนาคตมีแต่ขึ้นกับขึ้นทุกวันนี้มันขึ้นมาจนไม่รู้จะขึ้นยังไงแล้วครับยังจับต้องได้นะครับผมคันนี้เปิดให้เลยนะครับ 179,000 บาท 179,000 บาทเท่านั้นต่อรองได้นิดหน่อยนะครับไม่แพงนะครับผมคุณลองไปหาเทียบดูนะครับผมในตลาดนะครับมีเบาะคู่หน้าแขนเดี่ยวแผงประตูไทยบ้างเบาะหลังไทยบ้าง ขายกัน120,000 130,000 4 150,000คันนี้ 17.9 มีกล่องหลังครบทุกอย่างครบอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ซิ่งจ๋าเครื่องเดียวกันกับคันอื่นนะครับบล็อกเดียวกันกับคันทั่วไปแต่ของเราใส่ ของเต็มนะครับเน้นของถึงจะเป็นแค่กระสอบม่วงนะครับแต่ก็หายากภายในอย่างเดียวชุดนี้ก็ต้องมี 4-50 หมื่นขึ้นนะครับปัจจุบัน นี่นะฮะครบๆแบบนี้ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนนะครับละเอียดทุกอย่างรีวิวให้ชัดเจนนะครับภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนสามารถโอนขนส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมนี่นะฮะจัดเป็นทรงแบบ Spoon นะครับท่อกับ Spoon นะฮะ เดินเลททั้งเส้นนะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่นะครับ3ดอควรมีติดบ้านไว้ 179,000 บาท 179,000 บาทไม่แพงหรอกครับพอคุณไม่หาทำเองราคาไม่ได้แล้วครับขึ้นทุกวันนะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่โทรเลย 0814952929 0814952929 นะครับ มาได้เลยครับผมนี่นะฮะมัดจำได้มัดจำจองได้จองนะครับจัดไปครับผมขอบคุณครับ